สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มานั่งอยู่ข้างเฮือนเจ้าของพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาหาวัตถุดิบ ไปเฮ็ดเมนูต้มยำปลาทูเนาะเพราะว่าก็คิดยากนะพี่น้องมื้อนี้พอดีมื้อเช้านี้ พ่อมิวกี้เพิ่นไปซื้อนมแล้วก็ไปซื้อเพื่อนๆลูกแหละก็เลยให้เพิ่นซื้อมาต้มยำกินพี่น้องก็ซื้อแต่ปลาทูเนาะวัตถุดิบก็ข้างเฮือนแหละพี่น้องหัวข่าหัวสิไก่ก็สิมาหา ขุดหัวข่าก่อนพี่น้องมื้อนี้เนาะก็สิเป็นคนลงมือเองมื้อนี้พี่น้องบ่ฮู้สิแซ่บหรือบ่เนาะเพราะว่าข้อยก็ เฮ็ดกินแต่ของลาวๆพี่น้องแต่ว่าต้มยำก็บ่ยุ่งยากดอกเนาะแต่ก็เฮ็ดกินตามใจปากมักบ่ได้รสใดกินแบบนั้นนะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ ก่อนอื่นมาหักหัวสิไข่พี่น้อง หัวสิไข่กำลังเป็นกอใหญ่เนาะ ข่อยปลูกไว้วังอันยามตกก้าวหั่น นี่ก็พอได้หักกินแล้วพี่น้อง ไปใส่ เห็ดเครื่องเทศเนาะ มีอยู่สองสามกอ ข่อยที่ข่อยปลูกไว้เนาะนี่ดิมันติดละ ก็ข่าอยู่ริมรั้วพี่พี่น้อง แคมหัวเนาะ ขุดเอาหน่อซีนอ่อนนี่พี่น้องเลย เหลือกอเดียวอีกกอหนึ่งอันแม่น้องแพ้วเพิ่นเฮ็ดเฮือนครัวเพิ่นก้นทิ่มเนาะบักใหญ่หนึ่งก็เลยปลูกไว้อยู่นาอยู่นาก็ลายพี่น้องพ่อค่ะ ค่ะก้อนนี่ก็ขุดเลยเลยพี่น้องเอ้ย มีอยู่กอเดียวเนาะกอบ่ยังบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอก กอใหญ่ก้นออกไปปลูกอยู่นาเพิ่นแล้วหั่น เอาบ่หลายดอกเอาพอใส่บาทหนึ่งเนาะ บัดอยากมีแนวใส่จังมาขุดใหม่เนาะเสียมก็ลอกแหลกลอกแหลก เฮ้ยเสียมก็ได้ ได้บ่เนาะ ขุดยากนะ ได้บ่หัวมันบัดนี้ วายหักซ้ำหน่อมันพี่น้อง ได้น้อยพอใส่อยู่บ่ ค่อยดึง มันเสียมมันอันรุดเนาะลกแหลกลกแหลก หน่อมากินค่อยดึง ลงขาอ่อนพี่น้อง ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ขุดลายแล้วเนาะ ทมไว้ก่อน โอเคไปเอาหัวสิไข่ก่อนบัดนี้พี่น้อง หัวสิไข่มันแบบว่า มันอ่อนด้วยเป็นผงใหม่ ก็สิหักยากหน่อยหนึ่งดินถมสูงเติบแล้ว โอ้อ่อนคักแท้ เอาโลดนะ โอ้ย มันอ่อนโพดมันขาดครึ่งพี่น้องเอ้ย ดินทบเหงามันมันก็เลยแบบบ่ค่อยได้ห่วงกัน โอเคแค่นี้ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย ได้มาแล้วสองอย่าง อันนี้ก็ไปเด็ดใบกะเพราแล้วก็พริกขี้หนูเนาะ แต่ว่าผักอันหอมเปรย์ก็มีแต่ว่าอยากใส่อันนี้นำจักหน่อยเนาะแต่บางคนเพิ่นก็บ่ได้ใส่มั้งแต่บางคนเพิ่นก็ใส่แล้วแต่เฮานะพี่น้อง ข้อยก็ใส่ทั้งสองอย่างเลยพี่น้องจักหน่อยหนึ่งเนาะ ต้นเดียว สิพอใส่หรือบ่พี่น้องเพราะว่ามีแต่พริกแห้งเนาะ เฮาบ่ได้ซื้อมาแต่ตลาดพริกดิบก็ได้ มันกำลังเป็นหมากน้อยนี่เด้ ยังบ่ค่อยหลาย นี่ เดี๋ยวพี่น้องบักพริกก็บ่หลายมีเท่านี้เนาะ อันนี้ก็สิมาเตรียมเครื่องก่อนพี่น้อง หั่นตะคงตะไคร้หั่นข่าไว้ก่อน อันนี้ก็เตรียมไว้เรียบร้อยพี่น้องปลาทูสี่โตเนาะเฮาก็ทำความสะอาดท้องมันเรียบร้อยมีแต่มักเล่นน้อยพี่น้องบ่ได้มีมักเล่นใหญ่มักเล่นน้อยมาแต่นาค่ะ เลยหน่วยผ่าหน่วยบ่ผ่า หัวหอมก็ลืมเอามาแต่นาก็เลยใส่อัน หัวหอมติดมากับผักน้อยหนึ่ง นี่อันผักหอมเปรย์เนาะหรือว่าผักชีฝรั่งก็ใบกะเพราพี่น้อง อันนี้จะเป็นข่าตะไคร้แล้วก็ค่อยทุบกระเทียมใส่น้ำจักหน่อยเนาะกระเทียมสด แล้วก็มะนาวพี่น้องค่ะบ่พอจังหั่นใส่เพิ่มเนาะ พริกก็ได้เท่านี้พี่น้องน่าจะเผ็ดอยู่เนาะ ยันมันพอใส่พริกแห้งสองสามหน่วย พับบ่แหลกพริกแห้งพับสิตำให้แหลกลืมตำพริกแห้งก่อนยันพริกพวกนี้มันหมุนเกินไปเนาะน่าจะเผ็ดอยู่ดอกพี่น้องเลย ก่อนอื่นก็มาดังไฟก่อนพี่น้องเตรียมเครื่องเรียบร้อยลืมดังไฟไว้พี่น้อง มื้อนี้ก็ ฝนตกคือเก่าพี่น้อง บ่ายโมงเลยพี่น้องยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงหิวแล้ววันนี้เนาะ อ้าวหมด เมื่อวานนี่แห้งกระเต็กกว่ามื้อนี้พ่นเนาะมื้อนี้ไข้แน่ แต่ก็ตกเบิดมืออยู่แบบตกๆหยุดๆอยู่ครึ้มเบิดมือแต่ว่าก็ไข้แน่จักหน่อย เมื่อวานนี่ตกแฮง อ้าวตกหมดเลย พามิกกี้ไปอาบน้ำบ่นะ ค่ะไฟติดจักหน่อยข้างหม้อพี่น้องหม้อโพดเลยพี่น้อง เอาเกลือมาใส่ก่อน หม้อเดือดแล้วใส่ข่าตะไคร้เทียมลงไปเลยเนาะ ใส่หัวหอม ต้นหอมลงไปเลยพี่น้อง หัวหอมแดงก็มีอยู่นะบ่ได้เก็บมาเนาะเอามาว่าให้มันเบิด กิ้งคลุ่มคลุ่มได้เลยนี่ หิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ยใกล้สิฮอดบ่ายสอง เพื่อเตรียมทันเตรียมนี่ก็สิเบิดเวลาไปเองมันเนาะ โอ้ยลืมลืมลืมใบมะกรูดใบมะกรูดอยู่ตู้พี่น้องเกือบลืมไปเลย นี่อยู่ตู้ผมเห็นลายเอาก่อน ปรุงก่อนพี่น้องเลย เดี๋ยวจะเอาปลาลงไปเนาะ น้ำตาลเนี่ยโอ้ย แตนตัวนี้ก็มาวนเวียนเลย หมักมาเลยเดี๋ยวแม่แตนตัวนี้ ใส่คุมตาลเขาเรียกแล้ว มาตอมแต่แถวอันกองไผ่ เมื่อกี้นี่ก็ตอนหม้อเดือดกันใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งเนาะในน้ำต้มใส่มะเขือเทศลงไป ปีใส่น้ำปลาพี่น้อง รัดหน้ารัดหลังก็ยามันคะแนนรสชาติ แซ่บกับพ่อพี่น้อง เอากับอันนี้ปรุงหม้อจังใส่ เปิดน้ำที่เสียงเสียงน้ำเบิดบ่ ปลาทูตัวใหญ่ๆพี่น้อง ใส่ลงไปเลย น้ำท่วมมันบ่อน ถ่ายหมอผดจังหน่อยยังบีบมะนาวลงไปพี่น้อง หอมอยู่หอมไปต้มยำอยู่เห็นว่าก็ได้พี่น้อง มันบ่มีเห็ดเนาะช่วงนี้ยามฝนแถวบ้านเฮา โอ้ยมาอีกแล้วแม่เต็ม ยามฝนแถวบ้านเฮามันบ่มีเห็ดอันนางฟ้าเห็ดเห็ดเพืองหรือว่าเห็ดฟางหายากแต่เห็ดนางฟ้ายังบ่มีอย่างยาม ห่อกับขดสักพักหนึ่งพี่น้องลองซิมก่อนจังหน่อย ดินบีบมะนาวลงไป ยังจางอยู่เพราะว่าน้ำมันลายเติมเนาะ ใส่เกลือลงไปก่อนแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปก็ยังจาง ใส่น้ำปลาแล้วก็บีบมะนาวลงไปแล้วพี่น้องเอ้ยบัด หมักเมนูต้มยำ ซีมเบิ่งรสชาติรสชาติก็ได้เลยพี่น้องบัดนี้ก็สิปรุงหม้อเนาะปลามันก็ ไว้นานกว่านี้เดี๋ยวมันสิเปื่อยพี่น้อง เกลือเทศข่อยก็มักกินเขาใส่หลายๆเติมเนี่ย ปรุงหม้อเลยโห้ยผักใส่ก่อนพี่น้องบัดนี้ หมักสดน้ำพี่น้องก็เลยใส่น้ำหลายๆแต่พวกอันกินกับข้าวเจ้าแล้วค่อยหมักสดน้ำเนาะ โห้ยใบกะเพรากับอัน ผักหอมเปรย์ลงไปเลยพี่น้อง มิวกี้ก็เสียงแอกๆ
ห้องเฮ็ดหยัง ห้องเฮ็ดหยังบอกมิวกี้ มิวกี้ห้องเฮ็ดหยัง
เมื่อยคว่ำแล้ว เมื่อยคว่ำแล้วยังให้พ่ออุ้ม
ห้องเฮ็ดหยัง ห้องให้ความสนใจบ่วาย วาย วาย
เดี๋ยวมันก็หยุบเองมั้งมั้งเนาะผัก
วาย
หรือว่าหอมเปรย์ก็จะใส่ตั้งแต่
วาย วาย
ตอนหม้อยังค้างอยู่วะ ใส่ตอนนี้ก็บ่เป็นหยังดอกมั้ง อันเดี๋ยวมันหยุบเลย ปลาทูสี่ตัวพี่น้อง ว้ายเป็นต้มยำแล้วบัดนี้หอม ยังหิวข้าวอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาลงมือมาเด้อพี่น้องกินกัน
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีลุงป้าแม่
สบายดีเด้อ
ผู้ลูกผู้แนม
สบายดีป้าลุงไว้โอ้โหโอ้โหเบิ่งกล้องไว้สบายดีป้าลุงไว้
แนมเบิ่งแม่
อืมมันอยากในผักตูกพี่เด้อนี่ ในภาคเข่าพี่เด้อนะลูกบ่ชดน้ำไผ่ดอก ขอพักเสียงก่อน อาบน้ำให้แล้วพี่น้อง
ฝนก็ตกโอ้โอ้มันหยุดอีกเลยเด้เดี๋ยวก็ตกมาอีกแล้วพี่น้อง อยากแขะปลายังกลางก็ต้องใส่จานอีกต่างหาก น้ำราดน้ำหลายๆพี่น้อง เดี๋ยวบ่วง
อ่าตึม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  อ่าตึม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  ตึมตึมตึม ใช่เลย ว่า ปะ
อ่า
<laughs>
อ้าปากเลย
อยากแล้วเนอะ
บัดป้อนข้าวผัดบุกินยาป้อนเลยได้พี่น้องข้าว
อืม เดี๋ยวเบิ่งพอแล้ว <laughs> อืม
บอกมัน
ใช่ปะ
อายเลย ป้อนช่องสมือลองป้อนเบิ่งบุกินตะวิดฮะคือว่าสิกิน ลองป้อนเบิ่งมือละคาบเฉพาะตอนเช้ามือละเถื่อช่องสมือบ่กินให้เด้งออกเด้งออก
ลืมเลยเด้
ก็เลยอันบ่กิน ก็เลยอยากกิน บ่จอยเพิ่นข้าวน้อยหนึ่งปกติเพิ่นกินหลายก็ค่อย มื้อนี้สงสัยบ่หิวปานใด ข่อยบอกว่าเลยหิวข้าวแห้งบ่ายสองเนาะ เด้อมิวกี้กินข้าวเด้อมิวกี้เอ้ย ข้าวเด้อมิว อาบน้ำยา จานใส่ตอนปลา จานใส่เปลือก ใส่เฮ็ดใส่หยังหมักกินต้มยำแซ่บจ้า
ครบรสเนาะจะได้ต้มเนาะเมื่อกี้
เป็ดตีกันอีดีดีเขาไปห้ามครบ ดีดีครบจัดการไป เป็ดผู้ใหญ่กับผู้น้อยมันตีกัน
กระเติกยังได้เบานะ
บ่าวขี้ตกใจนะ กระเติกเลยได้หาไก่ผู้ ใส่นี่ก็
กินกันยากเนาะพี่น้องค่ะอุ้มลูกนี่ พอไปกินแล้วก็กินคักๆ ใครแน่เดี๋ยวนี้พี่น้องอุ้มกินข้าวกินน้ำกะเพิ่นบ่ให้บ่ได้เนาะ แต่ละเทื่อนะเว้ยอุ้มนั่งแล้วนี่ดิ้นบึ้มๆ
ดิ้นหรือพาเลาะเดี๋ยวนี้นั่งได้อยู่น้อยหนึ่ง บ่เฮิงปานใด
เด็กน้อยใหญ่ปานนี้ก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆพี่น้อง
กี่ให้ดีแล้วเนาะ
ตะกี้เว้ยอุ้มนั่งอุ้มหยังนี่บ่ได้เลยอุ้มนั่งแล้วนี่ บืนให้แล้ว เดี๋ยวนี้นิ่งเดี๋ยวนี้
อมมือ
เมื่อวานนี่ก็อุ้มนั่งอยู่บนมือเนาะ
ตอนยังน้อยลิ้นกระเตะ ตอนตาบ่เห็นหุ่ง ให้เอาแท้เอาว่ะ แต่พออันตาเห็นหุ่งก็เปลี่ยนไปไข้แน่เดี๋ยวนี้ก็ไข้แน่อุ้มนั่งได้นะ ตอนเรียนหุ่งใหม่ๆก็
เปลี่ยน
สองเดือนสามเดือนก็นั่งบ่ได้นะเขาก็สิมานั่งได้แน่ช่วง
เปลี่ยนระบบใหม่เรื่อยๆ
จะทานนั่งเฮิงแล้วก็บ่ได้นะนั่งได้อยู่นะ
อุ้มนั่งอุ้มหยังไม่กับไข้แน่พี่น้องเขาก็ได้นั่งได้หยังแน่ นี่ให้อุ้มเลาะตลอดเขาก็บ่ไหวเมื่อย
อยากกินต้มยำน้ำข้น ต้มยำน้ำข้นใส่เห็ดเฟือง หรือว่าเห็ดนางฟ้า พี่น้องข่อยก็กินบ่ทันเบิดจานดอกยังบ่ทันอิ่มดอกเนาะยังสิกินต่ออยู่กับสิพาวกินเลยกับข้าวให้บ่จอนกินว่าอุ้มลูกกินบ่ได้เต็มที่นะพี่น้อง
อืมดีแล้ว ปืนแล้วพี่น้องเพิ่นก็เผ็ดแล้ว
ยัดน้ำอันต้มยำโยดเพิ่นให้พ่อๆคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
โอ้
ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วเด้อสบายดีสวัสดีเด้
ย สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดี
อพี่น้อง สบายดีลุงป้า แนมเบิ่งหน้าแม่
ดีแล้ว <laughs>